สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะฮะ นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะ ถามผมนะครับ เข้ามาว่า เฮ้ย คุณมาร์ค เวลาคุณมาร์คเช่าพระเนี่ย นะครับ เจอคุณมาร์คตัวเป็นๆเนี่ย ไม่เห็นคุณมาร์คส่องพระเลย หรือคุณมาร์คเนี่ย ไม่เห็นติพระผมเลยนะครับ นะ วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวนะ ผมจะทำเสมือนว่าผมจะติพระพี่ๆนะครับ ให้ดูผ่านคลิปนี้เลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะวิจารณ์นะครับ ให้ดูว่าเวลาสมมุตินะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดผมเป็นคณะกรรมการนะครับ หรือเป็นคนที่จะเช่าพระกับพี่ๆเนี่ย เวลาผมติ เวลาผมเอ่ออาจจะบอกจุดนู้นจุดนี้เนี่ยนะครับ ลองดูว่าพี่ๆรับได้ไหมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะ ผมจะเสมือนเป็นกรรมการนะครับ พิจารณาพระนะครับ ให้พี่ๆดู แต่ต้องบอกว่าพระนะครับ สององค์นี้นะ สององค์นี้นะครับ สององค์นี้คือพระผมนะ นะครับ ก็คงไม่ต้องขออนุญาตนะครับ ก็นะครับ ติได้ตามสบายนะฮะ เดี๋ยวผมจะ จะ จะวิเคราะห์นะครับ ให้ดูทีละองค์นะครับ นะ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ องค์นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอ ขออนุญาตนะฮะ ขยับอุปกรณ์ให้นิดนึงนะฮะ โอเคนะครับ จะได้ถนัดถนัดนะครับ อ่า นะครับ นี่นะครับ ต้องบอกก่อนว่าองค์นี้นะ ถ้าพี่ๆไม่มีประสบการณ์นะ เห็นลักษณะแบบนี้ ผิวแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ผมอธิบายให้ฟังนะครับ เงินนะครับ ทอง นาค สามกษัตริย์แบบนี้ คำว่าสามกษัตริย์เนี่ย ถ้าภาษาชาวบ้านก็คือนะครับ นี่สามสีนะ พี่ๆดูง่ายๆเลย พระจะมีสามสี รุ่นนี้สามกษัตริย์จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ องค์นี้คือเนื้อเงินนะครับ ที่นำไปชุบสามกษัตริย์นะครับ อันนี้คือหลักนะครับ เบื้องต้นว่าองค์นี้คือเนื้ออะไรนะครับ นี่นะฮะ องค์นี้คือเนื้อเงินนะครับ ชุบสามกษัตริย์นะครับ เดิมๆนะครับ โค้ดหลักหมื่นแบบนี้นะครับ อ่ะ นะครับ เวลาจะพิจารณาพระให้ดูยังไง องค์นี้นะ ถ้าตินะครับ ให้ผมติเนี่ย ก็จะบอกว่าองค์นี้เนี่ย หน้าท่านเนี่ยจะเรียวเล็กนะครับ ไม่ใช่หน้าใหญ่ ดังนั้นเนี่ยจะส่งผลในเรื่องของราคานะครับ ค่อนข้างมาก หน้าใหญ่จะแพงกว่าหน้าเล็กนะครับ จุดนี้พี่ๆเวลานะครับนำพระมาปล่อยต้องเข้าใจนะครับ นะครับ แล้วดูนะครับ ดูที่คอจุดต่อไปนะครับ พี่ๆดูที่คอ ถ้านะครับ เส้นคอติดชัดสามเส้น จะเป็นพิมพ์นิยม ราคาจะสูงกว่าปกตินะครับ นะครับ นะฮะ นะครับแบบนี้องค์นี้เนี่ยเส้นคอติดด้านขวาพี่ๆเห็นไหมตามหน้าจอเลยด้านขวานะครับ นะครับด้านซ้ายไม่ติดเลยเห็นไหมแบบนี้นะครับจะไม่ได้เรียกว่าพิมพ์นิยมนะครับจะเป็นพิมพ์ธรรมดาราคาจะถูกกว่าพิมพ์นิยม นะครับ อ่ะต่อไปแล้วยังไงนะครับดูสภาพผิว นะครับสำหรับใครนะฮะที่เคยดูคลิปผมก็จะทราบนะครับและเห็นว่าพระองค์นี้นะครับถ้าพิจารณาดูดีๆเนี่ยพระค่อนข้างที่จะผ่านการสัมผัสผ่านการจับ นะครับเพราะพระจะมีความที่เรียกว่าเอ่อ เขาเรียกว่าจะขัดกับธรรมชาตินิดหนึ่งนะครับไม่ได้โดนวางไว้ในกล่องแล้วจนมาถึงทุกวันนี้เพิ่งจะเปิดแต่พระองค์นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโดนสัมผัสมาพอสมควรนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยนะครับถ้าพระนอนกล่องเนี่ยพระจะไม่ได้เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่ๆ นะครับนี่หลายท่านนะผมเสริมให้หลายท่านบอกว่านี่บังเอิญผมเห็น พระเนี่ยกรมตำรวจแปดสิบปีเนี่ยคุณมาร์คบอกว่ามีเนื้อเกินเนี่ยเก๊ไหมนะครับผมบอกอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นพระรุ่นนี้หรือพระอื่นๆเบสิกทั่วไปนะครับไม่ได้พิจารณาพระเพียงแค่เฉพาะจุดนะครับต้องพิจารณาพระโดยภาพรวมเป็นสำคัญนะครับพี่ๆนะครับภาพรวมเป็นสำคัญนะครับ นะครับนี่ดังนั้นเนี่ยการที่พระรุ่นนี้นะครับมีเนื้อเกินแบบนี้ ไม่ได้แปลว่าพระองค์นี้จะเก๊นะครับพี่ๆต้องดูหลายอย่างนะครับอ่ะผมดูในเรื่องของหน้าพระไปให้แล้วใช่ไหมครับคอไปแล้วนะฮะผิวนะครับไปดูเลขนะครับ นี่ นะครับนี่ผมบอกเสมอนะพระเนี่ยส่วนที่โดนสัมผัสน้อยที่สุดเนี่ยก็คือก็คือจะก้นพระบริเวณนี้เห็นไหม ถ้าผิววิ้งวิ้งแบบนี้แสดงว่าพระไม่ค่อยโดนสัมผัสนะครับเพราะมันไม่มีใครหรอกฮะเวลาได้พระมาแล้วเอามือไปถูด้านล่างมันไม่มีนะครับนี่เพราะว่าเป็นส่วนที่ค่อนข้างที่จะลึกที่สุดนะครับด้านก้นขององค์พระเห็นไหมครับเนี่ยอ่ะผมให้บอกเพิ่มเติมอีกนิดนึงเวลาดูพระกรมตำรวจแปดสิบปีนะครับส่วนใหญ่จะจบที่โค้ดนะครับ นะครับความเนียนของแผ่นนะผมบอกนะว่าจุดเนี้ยจะเป็นแผ่นนะครับที่เขามาปั๊มแล้วเขาค่อยมาอาอาจจะใช้น้ำยาเชื่อมติดเข้าไปในองค์พระอีกทีหนึ่งนะครับแบบนี้ดังนั้นแผ่นปั๊มเนี่ยจะต้องคมคมนะฮะ นะครับจะต้องคมนะพี่ๆดูนะครับ เนี่ยคมชัดแบบนี้นะครับนี่ นะครับเนี่ยจะเป็นธรรมชาตินะครับ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่อาจจะยากในการดูนิดนึงแต่ผมเชื่อว่าถ้าพี่ๆดูคลิปผมเยอะๆในช่องนี้เนี่ยเดี๋ยวจะตกผลึกเองว่าพระแท้ๆที่บอกว่าจบที่ก้นพระเลขพระเนี่ยฟอนต์พระเนี่ยจบยังไงพี่ๆดูนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับนะครับหลักพวกนี้นะครับเป็นการดูพระเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับนำไปใช้ได้ทุกเกจิคณาจารย์นะครับไม่ใช่เฉพาะรุ่นกรมตำรวจแปดสิบปี นะครับนะครับผมบอกเสมอนะฮะพระเนี่ยพี่ๆสมมุตินะครับหลวงปู่ทิมอ่ะสมมุตินะหลวงปู่ทิมเนี่ยรุ่นปีหนึ่งห้าเนี่ยดังมากราคาเป็นแสนอ่ะสมมุติอาจจะหลักล้านถูกไหมครับบางคนเนี่ยทุนทรัพย์น้อยนะครับพี่ๆไม่ต้องไปเช่านะครับถ้าพี่ๆรู้จักคนหรือใครก็ตามนะที่สะสมพระแล้วมีพระเกจิคณาจารย์ที่ ไม่ได้ดังนะฮะแต่จัดสร้างปีหนึ่งห้าพี่ๆสามารถเทียบนะครับการผลิตเหรียญนะครับการเอ่อเขาเรียกว่า สภาพเหรียญเทียบได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปเช่ารุ่นนั้นๆเผื่อวันใดพี่เป็นแล้วเนี่ยเกิดมีลูกค้านะครับหรือคนที่รู้จักมาปล่อย นะครับในราคาไม่แพงพี่ๆก็ใช้ส่วนนี้ที่พี่ๆมีประสบการณ์จากการดูพระคนละรุ่นแต่เป็นปีเดียวกันเนี่ยมาเทียบเคียงได้นะครับแบบนี้ก็จะเป็นเรียกเอ่อเขาเรียกว่าการเรียนแบบว่า เอ่อเขาเรียกว่าสูตรลัดนะครับไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมีพระรุ่นนั้นๆนะครับแต่ก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมบ้างนะครับอย่าชะล่าใจนะครับเพราะบางทีเนี่ยนะครับในเรื่องของตำหนิพิมพ์เนี่ยนะครับเก๊เขาทำได้ดีแต่บางทีนะฮะในเรื่องของธรรมชาติเนี่ยหลายๆท่านนะครับเขาใช้หลักนี้การดูพระในยุคนั้นควรจะตัดข้างยังไงสมมุตินะครับมีการปั๊มมีการพิมพ์ออกมายังไงนะครับพระนะครับกระบวนการผลิตเนี่ยในพศในยุคนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยหนีกันนะครับผมบอกอย่างนี้นะครับ อ่ะใครมาดูคลิปนี้เนี่ยผมนะครับอธิบายแบบชัดเจนให้เลยนะฮะหลายๆหลักนะครับอ่ะโอเค ส่วนองค์นี้ นี่พี่ๆเห็นไหมอ่ะผมให้ดูนะครับเทียบกันสำหรับใครที่ไม่มีประสบการณ์การดูพระนะครับรุ่นกรมตำรวจสิบปีนะฮะพี่ๆดูเห็นไหม ถ้าพี่ๆดูดีๆนะครับองค์ซ้ายมือนะครับของพี่ๆนะครับจากหน้าจอเนี่ยน่าจะใหญ่กว่าเห็นไหม นะครับน่าจะใหญ่กว่าอันนี้ผมเทียบให้ดูนะครับแล้วก็อกนี่อกความหมายของอกก็คือตรงนี้นะครับนี่นี่นะฮะจะล่ำแล้วก็อ้วนใหญ่กว่า นะครับสามกษัตริย์ฟอร์มซ้ายมือถามว่ามีไหมมีนะครับนะแต่เพียงแค่ว่าบางทีพิมพ์เนี่ยความคมชัดเนี่ยนะครับพิมพ์มาหลายๆองค์เนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะครับนี่แล้วแต่บล็อกนะครับแบบเนี้ย นะครับองค์ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นองค์ใหญ่นะครับล่ำอ้วนเดี๋ยวผมส่งให้ดูนะฮะแบบนี้เห็นไหม ทะลุหน้าจอมาเลยเห็นไหมครับ นะครับนี่ ถ้าพูดถึงเรื่องฟอร์มพระนะครับผมอธิบายอย่างนี้องค์นี้ นะครับผิวลุ้งมีไหมมีนะครับนี่นี่พอมีนะครับนี่แบบนี้แต่อาจจะไม่ได้เป็นลุ้งนี่เรียกว่าเรียงเป็นไข่นะครับ ราคาอ่าแบบในรูปเนี่ยก็จะถูกลงมากว่าเรียงแบบไข่ไล่ระดับสีก็ว่ากันไปนะครับแต่องค์นี้เนี่ยนะครับถ้าบอกจุดเด่นก็คือองค์พระล่ำนะฮะล่ำ ล่ำนะครับเขาจะเรียกว่าฟอร์มใหญ่นะครับองค์ล่ำ นะครับ คอชัดสามเส้นนะครับเห็นไหมเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าพิมพ์นิยมคอชัดสามเส้นต้องเป็นยังไงเป็นแบบในรูปนะครับพี่ๆนี่ดูดีๆนะครับเห็นไหม หนาเป็นเส้นแบบนี้เลย นะครับนี่ นะครับเห็นไหม ผมซูมออกให้นิดนึงนะครับหนาใหญ่ล่ำนะครับอ้วนเส้นตั้งแต่ซ้ายจดขวานะครับเส้นล่างมันมันบังคับนะครับบังคับแค่นี้นะครับแต่ต้องมาติดเท่านี้นะครับแล้วก็จะไม่มีหลุมมีบ่อนะครับ นะครับนี่แบบนี้จะเรียกว่าพิมพ์นิยมคอชัดสามเส้นไม่ล่มไม่สะดุดนะครับสะดุดพูดผิดนะเต็มฟอร์ม นะครับหน้าใหญ่ นะครับเห็นไหมหน้าจะใหญ่อ่ะเทียบชัดๆนะครับเห็นไหมนะครับหน้าจะใหญ่ นะครับอ้วนใหญ่นะครับโดยปกติถ้าหน้าใหญ่เนี่ยฟอร์มพระองค์พระนะครับฐานพระจะล่ำใหญ่เห็นไหมพี่ๆเทียบเห็นไหมนะครับเนี่ยเห็นความต่างอยู่นะครับ อ่ะ นิ้วทะลุนะครับส่วนมากเบสิกทั่วไปนิ้วจะทะลุนะครับแต่ก็จะมีบางบางจุดที่ตำหนิในเรื่องของเรียกว่านิ้วหักนะครับนิ้วไม่เต็ม นะครับแบบนั้นส่งผลในเรื่องราคานะครับองค์นี้ฟอร์มใหญ่อ้วนใหญ่ผิวลุ้งนะครับประมาณหนึ่ง คอชัดสามเส้นหน้าใหญ่ถูกไหมครับแต่จุดที่ผมตินะฮะนี่เห็นไหมจมูกมีรอยคูดมีรอยโดนนะครับแบบนี้ นะครับนี่ นะครับนี่เห็นไหมถ้าพี่ๆมองดีๆจะมีตำหนิอีกจุดหนึ่งบังเอิญผมไม่มีอุปกรณ์นะฮะ อ่ะ นี่จุดอีกจุดหนึ่งตรงนี้พี่ๆเห็นไหมเนี่ยบางทีนะครับจุดพวกอย่างเงี้ยจะไปโดนในเรื่องของเอ่อเนื้อทองคำเพราะบางทีผมเข้าใจว่าช่างเขาน่าจะขัดเงานะฮะแล้วก็มีอุปกรณ์ไปโดนนะครับจุดเนี้ยมันก็จะจะเป็นเรื่องของตำหนิพระขึ้นมาได้นะครับบางทีก็เป็นตำหนิใหญ่ก็มีนะครับนะครับแบบนี้ อ่ะจมูกมีโดนบ้างถูกไหมครับนี่ มีโดนบ้างนะแต่ถามว่าทรงยังได้อยู่นะครับแบบนี้ นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะฮะที่ให้ติก็คือเม็ดพระศกเนี่ย จะโดนนะครับนี่ก็ความหมายของโดนก็คือจะมีความเรียกว่าบี้แบนนะครับอ่ะผมอธิบายยังไงผมส่องให้ดูแล้วกันนี่พี่ๆดูตรงบริเวณใกล้ใบหูเห็นไหม นะครับหนึ่ง สอง สามเนี่ยจะเป็นเม็ดกลมเลยเห็นไหม นะครับแต่ถ้าไล่ไปเห็นไหมเริ่มแล้วตั้งแต่ระหว่างคิ้วเนี่ยเริ่มที่จะ ลูดนะครับ สับนะครับจะเรียกว่าลูดนะฮะแบบนี้ นะครับโดนแบบนี้นะครับแล้วก็มาด้านฝั่งขวาเห็นไหมก็ยังคมอยู่นะครับถ้าคมคมชัดๆนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับไปอยู่บริเวณตรงนี้รอบเลยเนี่ยทั้งองค์พระทั้งบริเวณ เศียรพระเนี่ยนะครับราคาก็จะดี นะครับ นะครับองค์ประกอบทั้งหมดที่ผมอธิบายเข้า ขึ้นมาเนี่ยนะครับถ้าองค์ไหนครบครบนะครับ พระนะครับจะเรียกว่าฟอร์มระดับที่เรียกว่าแชมป์เลยแล้วกันไม่ต้องเรียกว่าฟอร์มประกวดนะครับฟอร์มประกวดจะน้อยไปนะครับถ้าครบครบอย่างที่ผมบอกนะครับจุดแบบนี้ราคาอย่างนี้เนี่ยจะเรียกว่าพระฟอร์มแชมป์นะครับราคาจะสูง นะครับนี่ด้านหลังเห็นไหมนี่ด้านหลังก็จะเป็นเม็ดๆก็จะมีเนื้อเกินบ้างนะครับเป็นปกติของพอกบล็อกนะครับบุตรนะครับนะครับบางรุ่นนะเขาจะเรียกว่าไม่ได้เรียกว่าเนื้อเกินเขาจะเรียกว่าบล็อกแตกนะครับส่วนนี้จะเกิดจากบล็อกแตกนะครับหรือบล็อกที่เริ่มเริ่มที่จะเสื่อมนะครับนี่เห็นไหมผิวเดิมแบบนี้นะพี่ๆนี่แบบนี้นะถ้าขึ้นด้านหน้าเยอะๆนี่โอ้โหเอาเรื่องเลยนะครับนะครับพระก็จะสวยขึ้นมาเลยนะครับแบบนี้ นะครับกรมตำรวจแปดสิบปีเนี่ย นะครับเป็นพระที่ ต้องเรียกว่าตอนนี้นิยมนะครับนิยมแล้วก็คนรู้จักกันเยอะนะครับแล้วก็เป็นพระที่ เอ่อครบเครื่องนะครับครบเครื่องหนึ่งนะฮะการจัดสร้างนะครับมีกำหนดนะครับชัดเจนเกณฑ์มาตรฐานนะครับสมกับเป็น กรมตำรวจนะครับจัดสร้างณสมัยนั้นบวกกับ Panda Jewelry นะครับต้องเรียกว่าเป็นท็อปนะครับงานจิวเวลรี่ในยุคสมัยนั้นแล้วนะครับสำหรับบริษัทนี้นะฮะต้องบอกอย่างนี้นะครับแล้วก็สองนะครับ พิธีใหญ่มากเกจิคณาจารย์หนึ่งร้อยแปดท่านผมว่ามีเกินนะครับแล้วไปไล่ดูว่ามีเกจิดังๆทั้งนั้นนะครับในยุคนั้นนะครับที่นะครับพระของท่านในยุคนี้เนี่ยหลายๆท่านเนี่ย พระราคาสูงถึงหลักล้านนะครับ นะครับมาร่วมปลุกเสกในพิธีนี้ นะครับ นะครับผมบอกแล้วนะแล้วนะครับสามนะครับพระรุ่นนี้เนี่ยเสน่ห์แต่ละองค์เนี่ยไม่ค่อยที่จะเหมือนกันนะครับแต่มีเขาเขาคล้ายๆกันนะครับแต่ไม่เหมือนกันซะทีเดียว นะครับนะครับมีลูกเอ่อเขาเรียกว่ามีลักษณะแตกต่างกันนะครับให้เลือกเล่นให้เลือกสะสมเยอะนะครับนี่ นะครับแต่ถามว่าปัจจุบันนะฮะฟะ พระนะครับฟอร์มแบบนี้เนี่ยหายากแล้วนะครับต้องบอกอย่างนี้เริ่มที่จะหายาก นะครับหลายท่านบอกว่าเอ้ยคุณมาร์คพระรุ่นนี้จัดสร้างเป็นแสนเป็นแสนจริงนะครับแต่คุณอย่าลืมว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับมีความต้องการมากพระออกมาก็มากนะครับแล้วก็ นะครับหลายท่านเนี่ยเช่าไปนะฮะไม่ได้มาเปลี่ยนมือนะครับเขาเช่าไปแล้วก็เก็บนะครับให้ผู้หลักผู้ใหญ่บ้างดังนั้นพระก็จะหายไปจากสารระบบค่อนข้างเยอะนะครับนี่ นะครับผมให้ดูนะครับนี่นะครับถ้าดูองค์นี้นะ นะครับตัวเลขเนี่ยฐานเนี่ยค่อนข้างที่จะตอกลึกเห็นไหม นะครับเข้าไปในเนื้อของแผ่นเลยเห็นไหมแบบนี้ นะครับบางทีนะครับเวลาช่างเขาตอกหรือหรือเครื่องมือไปโดนเนี่ยนะครับแผ่นหลังๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มเบามือพอเบามือเนี่ยนะครับบางทีนะครับ เอ่อพวกตัวเลขเนี่ยมันก็จะตอกเฉียงบ้างนะครับไม่เต็มบ้าง นะครับแต่ผมบอกเลยว่าเทคนิคคือ พยายามมองให้เป็นตัวเลขนั้นๆนะครับถึงแม้จะไม่เต็มฟอนต์นะครับเต็มเลขแต่จุดที่ลงเนี่ยต้องได้น้ำหนักนะครับนี่ นะครับ นี่ นะครับผมให้ดู นะครับองค์นี้เนี่ยถือว่าฟอร์มสวยนะครับกว่ามาตรฐานนะครับเพราะว่าผิวลุ้งนะครับขึ้นนะครับแล้วก็องค์ใหญ่ล่ำหน้าใหญ่นะครับหน้าใหญ่ในกรมตำรวจแปดสิบปีเนี่ยค่อนข้างหายากนะครับนะครับนี่นะครับอธิบายให้ฟังนะครับนี่ นะครับแต่แบบนี้หายากนะครับราคาก็จะดี นะครับแบบนี้ นะครับแต่นะผมบอกพี่ๆเลยนะครับใครที่มีพระนะครับฟอร์มนี้สวยกว่านี้ นะครับ ฟอร์มแบบนี้นะผมได้ให้ฟังนะครับผิวลุ้งคอชัดสามเส้นฟังผมดีๆนะครับบางท่านเนี่ย นะครับ มีพระก็จริงนะครับแต่บางที นะครับเราติพระไปนะครับพูดความจริงไปบางทีไม่กล้าดูพระตัวเองนะครับแต่ผมบอกเลยว่าเวลาจะคุยกับเซียนพระหรือใครต่างๆก็ตามนะที่มาเช่าพระนะครับดูพระตัวเองเนี่ย ให้ทุกมุมทุกซอกก่อนนะครับหรือเป็นไปได้ถ้าเขาติมาเนี่ยพี่ๆก็ขอส่องนิดนึง นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็ก็ก็ความจริงก็ต้องยอมรับนะครับแต่ถ้าโอเคมุมนี้อาจจะไม่ใช่นะครับก็ นะครับแย้งไปแต่แย้งด้วยมีเหตุผลนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าก็มีเซียนนะครับบางท่านก็ เราไม่พูดถึงแล้วกันก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่ช่องผม นะครับสไตล์การเช่าพระของผมไม่เป็นอย่างนั้นนะ นะครับไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเราเข้าใจลูกค้าดีนะครับเราเข้าใจลูกค้าดี นะครับนี่ใครมีฟอร์มพระแบบนี้ผิวลุ้งคอชัดสามเส้นไม่ล่มผมอธิบายแล้วนะครับเม็ดพระศกกลมๆคมๆนะครับฟอร์มใหญ่ล่ำหน้าใหญ่แบบนี้ส่งมาหาผมได้เลยนะครับผมราคาเอ่อผมรับเช่า ราคานะครับตามสภาพพระ นะครับถ้าสภาพพระพี่ๆสวยฟอร์มชัดแบบที่ผมต้องการแชมป์ๆเนี่ยนะครับ ราคาสูง นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามสมมุติองค์นี้นะเห็นไหมผมก็ยังบอกว่ามีจุดที่ตินะครับราคาก็จะนะครับลดหลั่นตามสภาพ นะครับตามสภาพพระ นะครับเป็นสำคัญนะผมบอกเลยนะครับนี่ นะครับนี่ นะครับผมก็อธิบายพูดให้ฟังในสิ่งที่พี่ๆสามารถที่จะจับต้องได้เห็นได้นะครับเราตรงไปตรงมาชัดเจนนะครับนะครับสำหรับช่องเราเนี่ยนะครับถ้าพี่ๆมีพระสวยๆเนี่ยสามารถส่งมาขายผมได้เลยนะครับยินดีรับเช่าราคาเราตกลงกันได้เนี่ยนะครับผมรับเช่าถึงที่ นะครับไปยันหน้าบ้านพี่ๆเลยอย่างเช่นสององค์นี้นะครับลูกค้าก็ทักผมมาเนี่ยช่วงเย็นแล้วนะครับผมก็นัดนะครับแล้วก็แล้วก็ไปเช่าให้นะครับถึงที่ นะครับนะครับนะครับก็นะครับใครมีพระรุ่นนี้นะครับอย่าลืมส่งให้ผมนะครับนี่ นะครับ นะครับเรียกเราได้เลยนะเรายินดีรับเช่านะครับนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่านะครับเราไม่รับเช็คพระนะครับทุกกรณีนะครับมีปัญหาผมเชื่อว่าพี่ๆรู้อยู่แล้วว่าพระตัวเองเนี่ยนะครับหรือถ้าไม่รู้เนี่ยอาจจะลองดูนะครับลองศึกษาดูนิดนึงว่าพระตัวเองเนี่ย เก๊แท้ไหมนะครับก่อนที่จะเช่า นะครับถ้าไม่มีประสบการณ์ผมแนะนำเลยว่าซื้อหนังสือผมไปเถอะนะครับ นะครับเงินนะครับอ่าหลักเนี้ยนะครับเวลาพี่ๆไปเช่าทีโดนทีสองสามหมื่นเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับผมบอกอย่างนี้ นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับแล้วก็ นะครับไม่รับประเมินมูลค่าพระทุกกรณีนะครับพี่ๆมีพระ นะครับสภาพไหนนะครับสภาพเต็มร้อยสภาพห้าสิบอะไรก็ว่ากันไปนะครับเราประเมินมูลค่าตามสภาพพระนะครับ นะครับพี่ๆเปิดราคามาได้เลยนะครับเพราะหลายท่านเนี่ย เอ่อบอกตรงๆนะครับเขาเขาเรียกว่าเรียกว่าวงการเขาเรียกว่าไปเล่มาซะเยอะเลยนะครับ นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยมันไม่ได้ซื้อขายกันนะครับเราก็เราก็ตรงไปตรงมานะฮะชัดเจนกันไปนะครับ นะครับนะครับเราก็อยากซื้อขายทุกท่านแหละก็ฝากพี่ๆไว้ด้วย นะครับใครเข้ามาเนี่ยคลิปนี้เนี่ยผมว่าเป็นประโยชน์มากนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบรุ่นนี้นะครับแต่ผมว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เล่นง่ายที่สุดแต่นะครับก็มีคนโดนเก๊ ง่ายเหมือนกันนะครับ นะครับ นะครับ นะฮะก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับเบอร์โทรศัพท์ผมนะฮะศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า แปด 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 นะครับ นะครับ ไลน์นะครับเบอร์เดียวกัน ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า แปด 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 นะครับนะครับแอดไลน์โดยใช้เบอร์นะครับ นะติดต่อผมนะครับรบกวนเวลาทำการนิดนึงนะฮะส่วนเบอร์ไลน์นะครับแอดเบอร์มาพี่ๆจะตีหนึ่งตีห้าตี ตีสามนะครับสามารถส่งมาหาผมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับทิ้งมาได้เลยแล้วก็ขออนุญาตตอบเฉพาะนะครับองค์ที่ผมสนใจเท่านั้นนะครับ นะครับองค์ไหนเนี่ยถ้าไม่ได้ตอบกลับนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับอย่าว่าอย่าโกรธอย่าถือกันนะครับยังไงก็นะครับมีพระดีๆสวยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพระรุ่นนี้นะครับ พระเครื่องพระบูชาเหรียญเกจิคณาจารย์เครื่องรางของขลังนะครับมีดหมอ นะครับ นะครับอะไรที่เป็นของสะสมนะครับเครื่องเงินธนบัตรเหรียญเก่านะฮะที่พี่ๆคิดว่ามีมูลค่ามีราคา นะครับนะครับส่งมาหาผมได้เลย นะครับ นะฮะถ้าถูกใจเนี่ย ผมเช่าให้หมดอยู่แล้วนะครับนะครับก็ฝากพี่ๆไว้นะครับใครชอบคลิปนี้นะครับและคิดว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์นะฮะ นะครับเป็นกำลังใจนะฮะให้ผมได้ทำคลิปนะครับเผยแพร่บารมีหลวงพ่อ นะครับ พระพุทธโสธรหรือเป็นเกจิคณาจารย์อื่นๆนะครับ ให้พี่ๆได้ศึกษาได้เรียนรู้กันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครเข้ามานะครับ ยังไม่ได้เป็น เอฟ ซี ผมนะ กดติดตามไว้นะครับ ไม่เสียหายนะครับ ช่องนี้มีอะไรดีๆนะครับ ที่ซ่อนให้พี่ๆได้ศึกษานะครับ วันข้างหน้าพี่ๆอาจจะมาแย่งอาชีพผมก็ได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ